สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน ประจำปีงบประมาณ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสนามชัยเขต วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ครูและบุคลากรเข้าร่วมเคารพธงชาติไทย และร้องเพลงชาติไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ณ บริเวณหน้าเสาธง สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต วันที่ 12-13 กันยายน 2567 นายมนตรี มุมทอง ครูกศน.ตำบลท่ากระดาน เข้าร่วมการอบรมโครงการเสริมสร้างความรู้ การเป็นพลเมืองดีคุณภาพ แก่เครือข่ายวิทยากรประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ณ โรงแรมจันทาราเวลเนสรีสอร์ทแอนด์โฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 3 ตุลาคม 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนตุลาคม 2567 ณ หอประชุมอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 7 ตุลาคม 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ เข้าร่วมประชุมมอบนโยบายขับเคลื่อนงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี 2568 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต วันที่ 13 ตุลาคม 2567 ครูและบุคลากรสกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 21 ตุลาคม 2567 คณะครูเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชน อายุ 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ผ่านระบบแพลตฟอร์มข้อมูลผู้เรียนกรมส่งเสริมการเรียนรู้ DOLE Learner Data Platform ด้วยระบบออนไลน์ Google Meet วันที่ 30 ตุลาคม 2567 คณะครูและบุคลากรสกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต เข้าร่วมประชุมประจำเดือนข้าราชการและบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมประยูรสุข สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 31 ตุลาคม 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงาน และขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ ห้องริชมอนด์แกรนด์บอลรูม โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ เข้าร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทาน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ครูและบุคลากร ประชุมเพื่อวางแผนแนวทางการปฏิบัติงาน สรุปผลจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เพื่อวางแผนในการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ชี้แจงแนวทางงบในการจัดทำแผนการใช้งบประมาณ ในปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอสนามชัยเขต วันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย ในเวลา 8 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าเสาธง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสนามชัยเขต วันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ และกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอสนามชัยเขต ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ณ หอประชุมอำเภอสนามชัยเขต วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับคนพิการ รุ่นที่ 12 ณ ห้องประชุมประยูรสุข สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ และนางสาวมินตรา ทรัพย์โสม เข้าร่วมประชุมแนวทางปฏิบัติการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน โดยมีนายอำไพ ขาขันมลี เป็นประธาน ณ ห้องประชุมประยูรสุข สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นางสาวมินตรา ทรัพย์โสม และนางสาวสารินี นิรารมณ์ ร่วมกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ณ โรงเรียนบ้านสูงเจริญ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 คณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอสนามชัยเขต ทำกิจกรรม Big Cleaning Day ประจำเดือนพฤศจิกายน ณ สกรระดับอำเภอสนามชัยเขต วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นางสาวมินตรา ทรัพย์โสม และนางสาวสารินี นิรารมณ์ ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดกระทง และประกวดนางนพมาศ ในโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2567 ณ ลานบั้งไฟ อ่างเก็บน้ำคลองระบม บ้านท่าชีวิตใหม่ ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 19-20 พฤศจิกายน 2567 คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครูสกร ด้านการวัดผลประเมินผล ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ และนางสาวพรพิมล ฉัตรรำ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการวางแผนการดำเนินงานสำหรับบรรณารักษ์ ไตรมาส 1 และ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ ห้องประชุมประยูรสุข สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสนามชัยเขต จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะและความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นักศึกษาสกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต ณ สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอสนามชัยเขต เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นางสาวพัฒนาสมบูรณ์ เข้าร่วมพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยการประสานความร่วมมือการดำเนินงานตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพและส่งเสริมอาชีพ อบต.ลาดกระทิง โดยมีเป้าหมาย สนามชัยเขต เมืองแห่งความสุข